بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่รักครับ กลับมาในบทเรียนเรื่องอัตลักษณ์และเอกลักษณ์อันโดดเด่นของศาสนาอิสลาม ก็ในตอนที่ สิบเจ็ด ซึ่งเราศึกษาจากหนังสือของมอลานาอบุลฮัสซันอาลีอัลฮัสนีอันนัดวี อัลอะกีดะตุวัลอิบาดะตุวัสสุลูกุฟีดออิลกิตาบีวัสสุนนะติวัสซีเราะตินนบวียะห์ เราก็มาศึกษามาถึงเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ตอนที่สี่ ก็คือ บรรดาการเทศนาเตือนสติของศาสดาอัมบิยาทั้งปวงและบรรดาวรซะตุลอัมบิยา ก็คือบรรดา บรรดาอุลามาบรรดาเมาลานาบรรดาครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนศาสนานั้น ก็สืบทอดมรดกมาจากศาสดาอัมบิยาผู้เทศนาเตือนสติ โดยภารกิจและพันธกิจหลักและเป้าหมายหลักของการเทศนานี้ ของการสอนศาสนานี้ก็คือฮุวะอัตตัชดีดุบิจานิบิอัลอาคิเราะห์ ก็คือการที่จะให้ลูกหลานอาดัมให้มนุษยชาติ มีสติ และก็ให้ความสำคัญกับ ความยั่งยืนความมั่นคง และก็ความอยู่รอดในชีวิตหลังความตาย และ ในชีวิตหลังวันฟื้นคืนชีพ โดยให้ให้เรามีสติ ตื่นรู้ว่า สิ่งทั้งปวงที่เราที่เราขวนขวายที่เราวิริยะที่เราทุ่มเทที่เราลงทุน หรือที่เราตักตวงหรือที่เรา ที่เรา หาไว้เป็นทรัพย์สินครอบครองหรืออะไรทั้งหมดนี้ ไม่ควรที่จะอยู่ในมือของเรา เพียงแค่เมื่อเรามีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่เท่านั้น แต่ควรที่จะเป็นของเราและก็ยั่งยืนไป แม้กระทั่งในชีวิตหลังความตายในหลุมศพของเราหรือในชีวิตหลังความตายบางคนไม่ได้ฝังศพ หรือเมื่อชีวิตทั้งหลายหลังความตายฟื้นขึ้นมาในวันโลกหน้า อันเป็นโลกแห่งความนิจนิรันดรไม่มีความอนิจจังไม่มีความเสื่อมสลายอีกดังนั้น หากฟื้นขึ้นมาในวันโลกหน้าแล้วต้องเผชิญกับชีวิตที่ไม่มีความเสื่อมสลายอีก แต่เขาไม่สามารถที่จะตักตวงสิ่งใดได้เลย ในบรรดา กุศลกรรมที่เขาประกอบไว้หรือในผลกรรมที่เขาประกอบไว้ <coughs> ดังนั้นท่านมรณาอบุลฮัสซันอาลีอัลฮัสนีอันนะดวีจึงอธิบายว่าอันนะดะวะตัลอัมบิยาอิอิลาอัลอีมานิ อันนะดะวะตัลอัมบิยาอิอิลาอิลาอัลอีมานิบิลอาคิเราะติไลซัตกะดะรูเราะตินคัลกียะติน วะกะฮาญะตินอิศลาฮียะตินลายะกูมุบิฆอยริฮา มุจตะมิอุนฟาฎิลุน วะมะดะนียะตุนศอลิฮะห์ มอลานาอบุลฮัสซันได้กล่าวว่า ดังนั้นเราพึงตระหนักเถิดเราพึงเข้าใจเถิดว่าการเรียกร้องและเทศนาของบรรดาศาสดาอัมบิยาทั้งปวง ที่ให้เราเนี่ยให้ความสำคัญกับโลกอาคิเราะห์เนี่ยเนี่ย เป็น เป็นภารกิจและพันธกิจ ที่ มีความสำคัญที่สุด มีความสำคัญที่สุด ในชีวิตของคนคนหนึ่งตั้งแต่เขา คลอดออกมาจากท้องแม่ของเขา ตั้งแต่เขามีลมหายใจแรก บนโลกใบนี้จนถึงลมหายใจสุดท้าย เราจึงพบว่าคนจำนวนมากได้ใช้ชีวิตไปในความประมาท เวลาตะกุนมินัลกอฟิลีนกะมากอลัลลอฮุตะอาลา ฟิลกุรอานิลกะรีมดังเช่นที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่า และจงอย่าเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ใช้ชีวิตไปด้วยความประมาท ขาดสติและก็ลืม แก่นแท้ของชีวิตนี้ โดยหลงไปกับมายาคติ และสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนสิ่งที่ล้วนอนิจจังที่ห้อมล้อมเขาอยู่ ดังนั้นจึงพึงตระหนักถือว่าเวลาที่ ศาสดาอัมบิยาทั้งปวงหรือว่าบรรดาศาสดาทั้งปวงผู้เทศนาเตือนสติเนี่ย ท่านสั่งสอนเราและเทศนาเตือนสติเราเนี่ย ให้ ให้ตื่นรู้ ให้มีสติถึงว่า บุคคลควรประกอบผลกรรมอย่างไร อันจะเป็นผลกรรม ที่เกิดก่อเกิดกุศลแก่เขา และกุศลดังกล่าวที่ก่อเกิดมาจากผลกรรมของเขานั้น จะมีความจีรังยั่งยืน ไม่เพียงเฉพาะเป็นกุศลกรรมที่สร้างความปลาบปลื้มในอก เป็นเพียงแค่สวรรค์ในอก แต่ว่ากุศลกรรมนั้นจะยั่งยืนไปแม้กระทั่งเขาหมดลมหายใจไปจากโลกนี้แล้ว และอยู่ในโลกหลังความตายและฟื้นคืนชีพขึ้นมาดังนั้น การการเตือนสติของศาสดาอัมบิยาทั้งปวงการเทศนาของท่านเนี่ยไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นการการกระตุ้นให้ผู้คนตระหนัก ถึงภยันอันตรายหรือการรับมือกับบางสถานการณ์ที่เลวร้าย ซึ่งเกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ชั่วยามตอนนี้เราสามารถสังเกตได้ว่าสามารถนำมาศึกษาได้เลยว่า รัฐบาลซึ่งมีหน้าที่ดูแลใส่ใจประชาชนเนี่ย พาและทุกหน่วยงานของภาครัฐที่เกี่ยวโยงกัน ต่างพากันมาเรียกร้อง ให้ผู้คนเนี่ย ระมัดระวังในเรื่องการระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็ให้ทำตัวอย่างนั้นให้ทำตัวอย่างนี้ให้มีระยะห่างอย่างนั้นให้อะไรอย่างนี้ทั้งหมด ตั้งแต่เรื่องกินเรื่องซื้อเรื่องขายเรื่องการพบปะสังสรรค์เรื่องการสัญจรคมนาคมทั้งหมดเนี่ยผูกโยงไปหมด แต่เราจะเราจะได้เห็นว่า ความจำเป็นดังกล่าวที่ภาครัฐเรียกร้องเราทั้งหมดให้มีสติให้ตื่นรู้ให้ตระหนักนี้ เป็น เอ่อดอรูรตินคัลกียตินเป็น ภาวะฉุกเฉิน เพื่อการดำรงอยู่รอดในบางสถานการณ์เท่านั้น และวะกะฮายะตินอิสลาฮิยะติน และเป็นความจำเป็นเร่งด่วนเพื่อการกอบกู้สถานการณ์ เพื่อการรักษาดุลยภาพในสถานการณ์เท่านั้น เพราะเมื่อหลังหลังโควิดไปแล้วทุกอย่างก็จะจบ เพราะเมื่อหลังจากสภาวะอย่างนี้ไปแล้ว ทุกอย่างก็จะกลับมาดีขึ้นและก็ไม่ต้องไม่ต้องทำหนึ่งสองสามต่อไปนี้ แต่การกล่าวกะลิมะชะฮาดะห์ การกล่าวปฏิญาณตนด้วยสติว่าหามีสรณะใดหามีที่พึ่งใดหามีผู้ออกกฎเกณฑ์ใดหามีผู้ออกธรรมบัญญัติใด หามีผู้ใดที่เราจะบริจาคที่เราจะทำดีต่อเพื่อนมนุษย์ ด้วยมุ่งหวังความโปรดปรานของพระองค์หรือฝากผลบุญของเรา เพื่อให้เกิดความมั่นคงไว้กับพระองค์ลาอิลาฮะหามีผู้ใดเหล่านั้นไม่เลยอิลลัลลอฮ์ จากนั้นก็จะตามด้วยการละหมาดตามด้วยการจ่ายซะกาตตามด้วยการถือศีลอดตามด้วยการทำฮัจญ์และก็มุอามาลาตอื่นๆ ดังนั้นการที่ศาสนาเรียกร้องให้เรากระทำหนึ่งสองสามต่อไปนี้นั้น ไม่ได้เป็นอย่างเช่นที่ภาครัฐเรียกร้องเราให้ทำหนึ่งสองสามเพื่อรับมือกับภาวะฉุกเฉินที่เกิดขึ้นระยะหนึ่งของโควิดไม่ว่าจะนานเป็นเดือนเป็นปีหรือหลายปี แต่ก็จะมีมีวันหนึ่งที่มาถึงว่าไม่ต้องทำหนึ่งสองสามแล้ว แต่ กะลิมะชะฮาดะห์การปฏิญาณตนการนมัสการการจ่ายซะกาตการถือศีลอดและหนึ่งสองสามต่อไปนี้นั้นไม่ได้มีวันยุติ เป็นการเทศนาเพื่อเพื่อการ การปฏิบัติประพฤติธรรมและปฏิบัติธรรมอันยั่งยืนไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ฟัดลันอานิลอัลมุจตะมะอันอิสลามีดังนั้นมอลานะอบุลฮัสซันจึงบอกว่าในความจำเป็นดังกล่าวนี้ เป็นความจำเป็นต่อลูกหลานอาดัมทั้งปวง เป็นความจำเป็นแก่มนุษยชาติทั้งปวงซึ่งต้องมีสติและตื่นรู้ในเรื่องนี้ ไม่ว่าเขาจะมีผิวสีใดไม่ว่าเขาจะมีผมสีใด หมายความว่าเป็นผมแบบฝรั่งผมแบบเอเชียหรือผมแบบแอฟริกา และไม่ว่าเขาจะมีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยหรือยากไร้มีโอกาสหรือด้อยโอกาสอย่างไร ล้วนแต่มีความจำเป็นที่จะต้องมามีสติในเรื่องนี้ล้วนแต่มีความจำเป็นจะต้องมาตื่นรู้ในเรื่องนี้ล้วนแต่มีความจำเป็นจะต้องมีดวงตาเห็นธรรมในเรื่องนี้ ฟัดลันอานิล อัลมุจตะมะอันอิสลามี ส่วนสังคมมุสลิมนั้นส่วนประชาชาติอิสลามนั้นส่วนธรรมบริษัทในอิสลามนั้น หรืออิสลามบริษัทนั้น ถือว่าเป็นภารกิจพระพันธกิจเป็นการตื่นรู้เป็นความตระหนักรู้เป็นความเข้าใจและเป็นการเข้าถึงธรรมะ อันมิอาจหลีกเลี่ยงได้ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์